สวัสดีครับ มาอีกครั้งกับ Final Gear และผมนายเดมอน รอบนี้ผมจะมาว่าด้วยเรื่องของ build ของตัวละครอย่างซาวิกี้ที่นิยมใช้กัน แล้วก็จัดว่าเป็นตัวละครที่มี tier สูงและใช้ได้ยาวตลอดเกมครับ มาดูกันเลย ก่อนอื่นเริ่มกันที่ตัวของซาวิกี้ก่อนนะครับซาวิกี้เนี่ยเป็น Defender โดยใช้หุ่นประเภทเกราะหนักและอาวุธประชิด มี Active Skill ก็คือสร้างโล่ลด damage ให้กับทีม และ buff หลบหลีกให้กับเพื่อน 1 คนทุก 6 วินาที โดยตัวละครนี้นะครับ แนะนำให้อัพและเก็บเหรียญตัวละครไว้สำหรับอัพ talent ด้วย แล้วถ้าอยาก EVO นะครับทำได้เลยเพราะว่าใช้ได้ยาวๆแน่นอนสำหรับใครที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับและกำลังลงดันของคุโจ หลังล้างตู้แล้วเนี่ยน่าจะได้อัพดาวของสวิกกี้เป็น 6 ดาวแน่นอน แล้วก็ดีไม่ดียังเหลือสำหรับอัพ talent อีก เพราะงั้นตัวละครนี้นะครับประหยัดและคุ้มค่า ต่อมา build ของหุ่นซาวิกกี้นะครับ หุ่นของซาวิกกี้เนี่ยเน้นหนักเรื่องของการ recharge skill ให้ใช้บ่อยใช้ได้ไว ดังนั้นเราจึงต้องหาจากชิ้นส่วนของหุ่นทุกตัวโดยไม่สนว่ามันจะเป็นตัวเดียวกันหรือไม่ โดยให้โฟกัสไปที่ Option Boost Energy Recharge นะครับ เป็นหลัก ส่วน status หุ่นเนี่ยเน้นแม่นยำ เลือด ป้องกัน และก็หลบหลีก เพื่อไม่ให้หุ่นตายง่ายแล้วครับ แล้วก็โจมตีโดนศัตรูด้วย เพราะถ้าโจมตีไม่โดนค่าพลังงานไม่ขึ้นนะครับ ต่อมาสำคัญสุดของซาวิกกี้ก็คือตัวอาวุธครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอาวุธที่หาได้ทั่วไปอย่างปืนของไวโอเลตดูกันว่าจะขึ้นเร็วได้แค่ไหน ทั้งนี้ผมหา Option Boost Energy ได้แค่ 8%เท่านั้นครับ มาดูกันเลย
私の実力を見せてあげましょう。
อย่างที่เห็นครับแม้จะยิงรัวแต่พลังงานไม่ได้รัวอย่างที่ยิง หลังใช้ skill ไปแล้วกว่าจะชาร์จเต็มอีกครั้ง skill ก็หมดผลไปแล้ว ต่อมาครับมา test ด้วยอาวุธยอดนิยมอย่างลูกซองครับ
お姉様に近づく者は全員消えなさい。お姉様に近づく者は全員消えなさい。
เป็นไงครับ ชาร์จขึ้นไวเห็นได้ชัด หลังใช้ skill ไปแล้วก็ชาร์จขึ้นไว แล้วก็พอที่จะใช้ skill ซ้ำโดยที่ผล skill ครั้งแรกยังไม่ได้หายไปเลย ถ้าจะมีข้อเสียก็คือลูกซองเป็นอาวุธประชิดครับ มีความเสี่ยงที่จะโดนโจมตีหรือโดน CC ติด stun ได้ แต่สำหรับอาวุธของเลเวลต่ำกว่า 50 แล้วนะครับ ลูกซองนี้เป็นของแนะนำครับ สามารถหาได้จากภารกิจของไวโอเลตที่เลเวล 50 drop จากพวกลูกน้องครับ ต่อมาอาวุธอีกอย่างก็คือปืนคู่นะครับ มาลองดูกัน
私の実力を見せてあげましょう。
อย่างที่เห็นครับ รักษาระยะห่างและความเร็วในการชาร์จนั้นไวพอๆกับลูกซองเลย แต่ด้วยระยะห่างที่เพิ่มขึ้นทำให้มีความปลอดภัยมากกว่า โดยความเร็วในการชาร์จนั้นเร็วพอที่จะทำให้ skill นั้นใช้ได้ต่อเนื่อง โดยผลของ skill ครั้งแรกยังไม่หายไป ในปืนที่ว่านี้นะครับ ได้จากภารกิจของเรจเลยที่เลเวล 60 หรือจะใช้แต้มแลกเอาเลยก็ได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ 2 อาวุธนี้แหละครับที่ชาร์จได้ไว เพราะว่ายังมีอาวุธในอีเวนต์ของ อีวาเกเลียนนะครับที่จะเข้าในอนาคต ที่จะมีอาวุธที่ชาร์จได้ไวกว่านี้ แต่ตอนนี้นะครับ 2 อาวุธนี้ไวสุดแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับรอบหน้านะครับ จะเป็น build ของชอนมิลลี่ครับ หรือน้องซอมบี้ หากชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ